เราจะเขียน แพลนเนอร์ ไปทำไม จะช่วยอะไรชีวิตเราได้ เป็นคำถามที่หลายคนสงสัย แม้แต่ตัวเราเอง แต่เชื่อเถอะว่ามันเปลี่ยนได้ นี่เลยสมุด The Growth Planner ที่จะช่วยทำให้คุณสำเร็จทุกเป้าหมายที่คุณทำไม่ได้สักที เริ่มจากเขียนชื่อตัวเองลงไปก่อน พร้อมคติประจำใจเล็กๆ ปลุกใจก่อนเริ่มเขียน Yearly Goal วางแผนเป้าหมายรายปี เรื่องเรียน เรื่องงาน ความรัก สุขภาพ การเงิน plan รายปีเสร็จแล้วให้พลิกมาหน้า Monthly Goal มาจดภาพรวมของเดือน หน้านี้จะเป็นเหมือนปฏิทินเอาไว้จดนัดสำคัญ วันพิเศษ กิจกรรมที่ต้องทำ ที่ที่ต้องไป รับรองเลยว่าไม่ลืม plan เดือนนั้นแน่นอน ตามด้วย plan รายวัน แต่ให้เริ่มเขียน Weekly Key Result ก่อน สิ่งที่อยากทำในสัปดาห์นี้ เพื่อจะได้จัดลำดับความสำคัญในแต่ละวันได้ เหมาะมาก ๆสำหรับคนที่ต้องการจัดการอะไรหลาย ๆ อย่างในชีวิต พร้อมที่คั่น Planner Mood Tracker แผ่นเช็คอารมณ์ความรู้สึก กำหนดสีความรู้สึกพร้อมกับระบายลงไป จะได้เห็นภาพรวมอะไรที่ทำให้เรามีความสุข โกรธเสียใจ จะได้แก้ไขให้ดียิ่งขึ้น อยากเปลี่ยนชีวิตให้ดียิ่งขึ้นทำไมไม่ลองใช้ The Growth Planner เล่มนี้ล่ะ สามารถสั่งซื้อได้ที่ คิว อาร์ Code ด้านล่างนี้เลย